สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเพิ่มไลค์รูปภาพ ไอ จี ค่ะ บัญชีคนต่างชาตินะคะทำผ่านระบบอัตโนมัติด้วยค่ะ ซึ่งเป็นวิธีใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ หากใครนะคะอยากรู้แล้วอย่ารอช้าไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ ปั๊มฟอล ดอท คอม ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ใส่อีเมลของตนเองนะคะ แล้วก็รหัสผ่านได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อ login password เรียบร้อยนะคะ เราก็มาดูขั้นตอนแรกนะคะ เราไปที่หัวข้อการบริการ จากนั้นนะคะ เราก็เลือกประเภทของการให้บริการ อุ้มจะเลือก Instagram นะคะ เพราะว่าวันนี้อุ้มจะทำไลค์รูปภาพ ไอ จี เนาะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปเลือกคำว่าแพ็กเกจค่ะเพื่อนๆ แพ็กเกจเนี่ยก็คือหมายถึงประเภทต่างๆที่เราต้องการจะทำนะคะ ก็มีทั้งปั๊มฟอลนะคะ ปั๊มไลค์นะคะ ปั๊มวิววิดีโอนะคะ ปั๊ม reel ไอ จี วันนี้นะคะ อุ้มจะเลือกที่ปั๊มไลค์รูป ไอ จี บัญชีคนต่างชาติค่ะ พอเราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปต่อกันที่คำว่าลิงก์ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะนำรูปภาพลิงก์มาใส่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนการ Copy Link เนาะ โอเค มาที่โปรแกรม ไอ จี เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกรูปมาหนึ่งรูปนะคะ คลิกจุดสามจุดด้านบนขวามือค่ะ กดคำว่าลิงก์ค่ะ เท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถคัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้ว ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยค่ะ มาวางในช่องคำว่าลิงก์นั่นเอง แบบนี้นะคะ ตรงช่องจำนวนนะคะ ให้เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำไลค์ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็สั่งงานระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ ยอดเริ่มของเราคือ สี่สิบ ไลค์ค่ะ อุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ โอเคค่ะ แค่ refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อนๆ จะมี noti แจ้งเตือนข้างบนด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูได้เลยนะคะ แจ้งเตือนว่ามีคนมาไลค์รูปภาพเราแล้วค่ะ จากเมื่อกี้นะคะ สี่สิบ ไลค์ ตอนนี้นะคะ พุ่งไปที่ เจ็ดสิบแปด ไลค์แล้วค่ะ ยอดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ เห็นไหมคะ noti จะแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยค่ะ ว่าใครบ้างที่มาไลค์รูปภาพเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสิบหก ไลค์แล้วนะคะ ซึ่งมันก็เกินจำนวนที่เราทำไปแล้วเนาะ เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ จาก หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ พุ่งมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ไลค์ จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ เท่านี้นะคะ รายรูปของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์รูปภาพ ไอ จี นะคะ ด้วยระบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นวิธีใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนาะ ใครที่สนใจเจ้าโปรแกรมนี้นะคะ อย่ารอช้า แอดไปเลยค่ะที่ ไลน์ ไซปั๊ม follow ซึ่งเป็นบริการของทางร้าน Follow ไทยค่ะเพื่อนๆ โปรแกรมนี้นะคะใช้งานง่ายค่ะ เพื่อนๆสามารถสั่งงานได้ด้วยตนเองเลยนะคะ เพียงใช้มือถือเนาะ ที่สำคัญนะคะ การเพิ่มไลค์รูปภาพ ไอ จี เป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ใช้รหัสนะ ไม่ต้องกลัวเรื่อง Account โดนแบน หรือว่าโดนเด้งเลยค่ะ อุ้มทำมาตรงนี้หลายปีแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้วางใจได้เลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ที่สำคัญนะคะ ร้าน Follow ไทยไม่โกงแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาเป็นร้านอันดับหนึ่งนะคะ ที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter ยังไงอุ้มก็ขอฝากร้าน Follow ไทยไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย